ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Oppo A เก้าหก แล้วก็ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยราคาเปิดตัวมาพร้อมกันนะครับ ราคาเท่ากันเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเจ้า Oppo A เก้าหก เองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือได้หน่วยความจำมาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก แต่ว่าเจ้า Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือได้ตัวชิปประมวลผลที่แรงแล้วก็มาพร้อมกับการรองรับ ห้าจี ด้วยเนาะ แล้วก็ในเรื่องตัวดีไซน์นะครับ ราคาเท่ากันครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เผื่อเพื่อนๆกำลังสนใจทั้งสองรุ่นนี้อยู่กำลังลังเลอยู่นะครับ ว่าเราจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพูดคุยให้ฟังแล้วกัน โอเค ขออนุญาตเริ่มที่ตัว Oppo A เก้าหก นะครับ Oppo A เก้าหก นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับหน่วยความจำที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนาะ ก็ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี เองตัวนี้เนี่ยได้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวแรมของเขาเนี่ย Oppo A เก้าหก นะครับ ได้แรมมา แปด จิกเนาะ ก็โอเคสำหรับเจ้า Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี เนี่ยได้แรมมา หก กิกนะครับผม ถ้าพูดถึงในเรื่องตัวเครื่องตัวดีไซน์ทั้งคู่เนี่ยจะแตกต่างกันเลยนะครับ Oppo A เก้าหก ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีแบบความโค้งมนเนาะเนี่ยครับตัวเครื่องมีความโค้งมนนะครับ เวลาหยิบจับเนี่ยจะแน่นมือกระชับมือนะครับ แล้วก็สีที่ผมได้มาจะเป็นสีดำตัวเฉดสีของเขาเนี่ยทำออกมาได้สวยทีเดียวครับโมดูลกล้องกล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลังคู่นะครับ กล้องหลังสองตัวเนาะ ตำแหน่งตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับผม การใช้งานเวลาถือหยิบจับเนี่ยใช้งานได้โอเคดีครับ ส่วนเจ้า Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ดีไซน์ของเขานะครับจะเป็นขอบเหลี่ยมครับผม แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ อยากจะให้ไปลองจับลองสัมผัสดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าบางคนก็ชอบขอบเหลี่ยม บางคนก็ชอบขอบโค้งมนนะครับก็ดีไซน์สวยอีกแบบนึงครับ โมดูลกล้องเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังคู่เหมือนกันนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยมีความแบบอยากจะบอกว่าพื้นผิวสัมผัสเนี่ยดีมากๆเลยเนาะทั้งคู่นะครับ ฝาหลังเนี่ยจะเป็นแบบด้านนะครับ เวลาหยิบจับเนี่ยจะลื่นมือแบบมันจะแบบไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยเนาะ โมดูลกล้องก็ทำออกมาได้สวยครับ ตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเนี่ยครับปุ่มล็อกเนาะ แต่ว่าตัว Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี เนี่ยจะได้เป็นขอบเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยสำหรับตัวหน้าจอของเขานะครับ Oppo A เก้าหก จะเป็นตัวกล้องเจาะรูนะครับ อยู่ตำแหน่งของตัวมุมซ้ายมือตรงนี้นะครับ ส่วนเจ้า Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี เนี่ยจะเป็นตัวกล้องหยดน้ำนะครับผม นี่ครับ นี่คือการเทียบไซส์หน้าจอของเขานะครับ ถ้า Oppo A เก้าหก นะครับ จะได้ไซส์หน้าจอมาที่ หกจุดห้าเก้า นิ้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะได้ความละเอียดของตัวหน้าจอมาที่ Full เอช ดี Plus นะครับ ตัว refresh rate สูงอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์เนาะสำหรับเจ้า Oppo A เก้าหก ส่วนเจ้า Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ไซส์หน้าจอมาที่ หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียดของเขาจะ drop ลงนะครับ เป็น เอช ดี Plus แต่ว่าตัว refresh rate เนี่ยก็ยังสูงอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ จากที่ผมได้สัมผัสมาแล้วนะครับ ผมชอบตัวไหน ต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับ ได้ลองใช้งานได้ลองสัมผัสมาตัวจอแน่นอนครับ ตัว Oppo A เก้าหก เนี่ยความละเอียดจะเยอะกว่า แต่ว่าพอใช้งานจริงๆแล้ว ถามว่าผมแบบชอบตัวไหนผมว่าผมชอบตัว Oppo A เจ็ด เจ็ด ห้า จี นะเพราะว่าตัวสีของเขาเนี่ยมันดูมีความสดความใสกว่านะครับแต่ว่าก็จะแพ้ในเรื่องตัวความละเอียดของเจ้า Oppo A เก้าหก เนาะก็อยากจะให้เพื่อนๆไปลองจับลองสัมผัสดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเรารู้สึกชอบแบบไหนนะครับแต่จากการใช้งานของผมเนี่ยผมว่าตัว Oppo A เจ็ด เจ็ด ห้า จี ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่ว่าเทียบให้เพื่อนๆดูครับให้ดูตรงสีของตัวโลโก้ตัวเกมเนาะเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ การสัมผัสเป็นยังไงบ้างก็การสัมผัสนะครับมีความลื่นไหล smooth ดีเหมือนกันครับผมสำหรับตัวจอสัมผัสของเขาแล้วก็ตัว refresh rate ก็ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวชิปประมวลผลนะครับเจ้า Oppo A เก้าหก เนี่ยได้มาเป็นของตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ ครับก็ตัว หกแปดศูนย์ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวแรงอยู่นะครับแต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วเอาจริงๆนะครับน่าจะได้สเปคตัว ซี พี ยู ที่สูงกว่านี้นิดนึงเนาะอันนี้เราพูดตามตรงแล้วกันนะครับเห็นผู้บริโภคเป็นหลักเนาะแต่ว่าการใช้งานโดยทั่วไปแล้วความลื่นไหลความ smooth มีครับผม Facebook การเล่นเกมอะไรต่างๆทำออกมาได้ดีนะครับส่วนการดูคอนเทนต์ดู YouTube ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงที่เป็นแบบลำโพงคู่เสียงเนี่ยแบบมีการเร่งแบบเสียงแบบพิเศษนะครับแบบเรากดขึ้นไปหนึ่งร้อยปุ๊บแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหเสียงดังกระหึ่มมากๆครับ ก็เป็นลำโพงคู่เนาะการดูคอนเทนต์ดูอะไรต่างๆตัวจอของเขาเนี่ยก็จะได้เปรียบเพราะว่าเป็น Full เอช ดี Plus นะครับตัว ซี พี ยู เป็นตัวแรงครับการใช้งานทั่วไปมีความลื่นไหลมีความ smooth ครับผมส่วนเจ้า Oppo A เจ็ด เจ็ด ห้า จี นะครับก็มาพร้อมกับชิปตัว MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวแรงเหมือนกันครับถ้าเปรียบเทียบกันนะว่าเจ้า Oppo A เก้าหก กับเจ้า Oppo A เจ็ด เจ็ด ห้า จี ตัวไหนแรงกว่า ซี พี ยู ตัวไหนเหมาะกับการเล่นเกมเหมาะกับคนที่จะมาเล่นเกมมากกว่าผมก็ขอยกให้เป็นตัว MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ แล้วกันนะครับเพราะว่าจากที่ได้สัมผัสมาการเล่นเกม อาร์ โอ วี Frame Rate นิ่งครับมีความลื่นไหลมีความ smooth การควบคุมความร้อนของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับเล่นเกมต่อเนื่องมาหนึ่งชั่วโมงโอ้โหความร้อนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเล่นต่อเนื่องได้แบบสบายๆเลยเนาะถ้าเทียบกับเจ้า Oppo A เก้าหก นะครับและที่สำคัญนะครับในเรื่องตัวการประหยัดพลังงานการเล่นเกมต่อเนื่องของผมนะครับเจ้า Oppo A เจ็ด เจ็ด ห้า จี เนี่ยผมได้เล่นเกมต่อเนื่องไปนะครับใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองส่วนเจ้า Oppo A เก้าหก เนี่ยเล่นเกมต่อเนื่องไปใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและการควบคุมความร้อนตัว Oppo A เจ็ด เจ็ด ห้า จี เนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ feeling ในการเล่นตัว อาร์ โอ วี ตัว พับจี ตัว Free Fire ก็ต้องยกให้เจ้า Oppo A เจ็ด เจ็ด ห้า จี ชิปตัว MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะครับทำออกมาได้ดีกว่าเนาะถึงแม้ว่าตัวแรมของเขาเนี่ยจะได้มา หก กิกก็ตามนะครับเพราะว่าเจ้า Oppo A เก้าหก เนี่ยจะได้แรมมา แปด กิกนะครับในส่วนของตัวกล้องนะครับกล้องหน้าเนี่ยสำหรับเจ้า Oppo A เก้าหก นะครับจะได้กล้องหน้าเซลฟี่มาที่ความละเอียด สิบหก ล้านนะครับแล้วก็กล้องหลังเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังคู่นะครับมีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านแล้วก็มีเลนส์วัดระยะความละเอียด สอง ล้านนะครับส่วนเจ้า Oppo A เจ็ด เจ็ด ห้า จี นะครับกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านแล้วก็กล้องหลังเขาเนี่ยจะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านแล้วก็มีเลนส์วัดระยะความละเอียด สอง ล้านนะครับจากการใช้งานมาเป็นยังไงบ้างก็ ผมว่าสำหรับตัวผมเองนะอันนี้ขออนุญาตอ้างอิงจากตัวผมเอง การใช้งานการถ่ายภาพเนี่ยเวลามันพรีวิวออกมาแล้วผมว่า เนี่ยครับเพื่อนๆ เปรียบเทียบเนาะผมว่าไม่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับในเรื่องตัวการถ่ายภาพ และกล้องหลังความละเอียดต่างกันแค่แบบสองล้านพิกเซลเองนะครับการใช้งานออกมาแล้วผมว่า ไม่ไม่ได้แบบมีนัยยะมากสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการใช้งานเพราะว่ากล้องหลังของเขาเนี่ยเป็นกล้องหลังคู่ แล้วก็ตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็ให้มาครบเหมือนกันเลยนะครับในเรื่องตัวการใช้งานตัวกล้องเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบว่าเอามาถ่ายพงถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปลองดูก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัว Oppo เอ เก้าหก เนี่ยจะได้ความละเอียดกล้องหน้ามาที่ สิบหก ล้านนะครับ เวลาเราปรับ เอ ไอ เนี้ยผมว่ามันก็น่าจะดูดีกว่านะครับผมอันนี้จากที่ได้ลองสัมผัสมานะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยขนาด ห้าพัน มิลลิแอมเท่ากันครับมาพร้อมกับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC เหมือนกัน การใช้งานเป็นยังไงบ้างตัวแบตเตอรี่นะครับผมว่าตัว MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะอึดกว่าอยู่นะครับจากการใช้งานก็พบได้ว่าเจ้า MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้เนี่ยจะประหยัดก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะลดลงช้ากว่าเจ้า Snapdragon หกแปดศูนย์ อยู่นะครับส่วนการชาร์จการชาร์จเนี่ยผมยกให้เจ้า Oppo เอ เก้าหก เนาะเพราะว่าใช้เวลาชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สี่ นาทีนะครับจาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงนิดๆเอง ส่วนเจ้า Oppo เอ เจ็ดเจ็ด ห้า จี เนี่ยการชาร์จของเขาก็ใช้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่านาทีนะครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบ กว่านาทีเนาะประมาณ สิบสี่ สิบห้า นาทีประมาณนี้นะครับถ้าผมจะไม่ผิดก็ช้ากว่ากันไม่มากครับแต่ว่าถ้าเทียบความไวผมยกให้เจ้า Oppo เอ เก้าหก นะครับจะชาร์จได้เร็วกว่า ทั้งคู่เป็นพอร์ต Type C เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวลำโพงเจ้า Oppo เอ เจ็ดเจ็ด ห้า จี เนี่ยก็ได้มาเป็นลำโพงคู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโหมดเพิ่มแบบเสียงพิเศษจาก หนึ่งร้อย ไปเป็น สองร้อย เหมือนกันนะครับเสียงดังกระหึ่มทั้งคู่เลยนะครับถ้าคนที่จะเอามาแบบดูคอนเทนต์เอามาถ่ายรูปแล้วก็ชอบหน่วยความจำเยอะๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็นเจ้า Oppo เอ เก้าหก เนาะเพราะว่าได้ความจุมาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกความละเอียดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus เวลาเราดูคอนเทนต์ดู YouTube การใช้งานเนี่ยความละเอียดของหน้าจอเนี่ยมันก็จะดูแบบเฮ้ยชัดเจนมากกว่านะครับส่วนคนที่จะเอามาแบบเล่นเกมแล้วก็อยากได้การเชื่อมต่อที่รวดเร็วนะครับรองรับ ห้าจี ผมก็แนะนำเป็นเจ้า Oppo เอ เจ็ดเจ็ด ห้า จี เนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยการเล่นเกมของเขาทำออกมาได้เหนือกว่าเจ้า Oppo เอ เก้าหก จริงๆนะครับอันนี้ได้ลอง test มาแล้วเนาะแล้วก็ในเรื่องตัว ดีไซน์ก็จะเป็นขอบเหลี่ยมแบบนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบเพราะว่าปัจจุบันสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นก็ทำออกมาเป็นขอบเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับหลายๆคนก็ชอบเนาะ ก็สรุปแล้วนะครับถ้าถามว่าเจ้า Oppo เอ เก้าหก มีจุดเด่นอะไรบ้างก็หนึ่งเลยครับตัวแรมเนี่ยได้มาหกกิกนะครับทั้งคู่มีแรม Expansion เหมือนกันนะครับบวกเพิ่มได้อีกห้ากิกเนาะก็ตัวหน่วยความจำเนี่ยได้มาเยอะนะครับสองร้อยห้าสิบหกกิกก็เก็บไฟล์ต่างๆได้เยอะเลยนะครับแล้วก็การชาร์จของเขาเนี่ยก็จะชาร์จเร็วกว่าเจ้า Oppo เอ เจ็ดเจ็ด นะครับแล้วถามว่าเจ้า Oppo เอ เจ็ดเจ็ด ห้า จี มีจุดเด่นอะไรบ้างก็รองรับ ห้าจี ครับผมขอบเป็นขอบเหลี่ยม ชาร์จก็ชาร์จก็โอเคชาร์จ สามสิบสาม วัตต์เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะได้ชิปประมวลผลที่เป็นตัวแรงนะครับ MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ การเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆที่จะหามือถือสักรุ่นนะครับ เอามาไว้แบบดูหนังดูซีรีส์ดูคอนเทนต์ถ่ายรูปเยอะๆ ก็แนะนำ Oppo เอ เก้าหก แต่ถ้าคนที่จะเอามาเล่นเกมบ้างนะครับรองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี แล้วก็ขอบเหลี่ยมดีไซน์ที่แบบโอเค ชอบที่แบบทันสมัยหน่อยอย่างเงี้ยก็เจ้า Oppo เอ เจ็ด เจ็ด ห้า จี ก็น่าจะตอบโจทย์ครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยราคาเท่ากันเนาะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตมาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ